เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชน พบกับการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่นการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรีฟรี การสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียน สังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การจับฉลากเครื่องอุปโภค บริโภค ราคาถูก การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ 1 วันที่ 9 สิงหาคม 2566 ณ เทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ 2 วันที่ 15 สิงหาคม 2566 ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ 3 วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย ครั้งที่ 4 วันที่ 29 สิงหาคม 2566 ณ เทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อร่วมติดตามโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ และอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน โดยนายกด้งกำชับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ดูแลการดำเนินการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้โครงการต่างๆ ตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด รวมทั้งการดำเนินงานต้องกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนน้อยที่สุดค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงาน ซึ่งนำโดยนายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวมายุราสุทธิพิบูล รองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกกอง ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทุกโรงเรียนสำหรับการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้จัดให้มีการประชุมในทุกสัปดาห์ เพื่อร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ และอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน รวมทั้งโครงการต่างๆ ที่ได้วางแผนไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมที่หน่วยงานต่างๆ ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการเสนอให้กับผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ สำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้เข้าตรวจโครงการต่างๆ ที่กำลังดำเนินการอยู่และที่วางแผนไว้ เช่น โครงการก่อสร้างปรับปรุงทางเท้าถนนราชดำเนิน โครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนสีดา ซึ่งขณะนี้ผู้รับจ้างได้เข้าดำเนินการแล้ว โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำชับให้ดูแลการดำเนินการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้โครงการต่างๆ ตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด รวมทั้งการดำเนินการต้องกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่น้อยที่สุด ด้านเจ้าหน้าที่งานไฟฟ้าสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้ดำเนินการติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนนในเวลากลางคืน งานรักษาความสงบเรียบร้อยเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าหินในการออกตรวจความเป็นระเบียบเรียบร้อยของผู้ประกอบการค้าหลังวัดเสาธงทอง ซึ่งมีการร้องเรียนอยู่บ่อยครั้งในเรื่องของความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของแผงค้า ซึ่งงานรักษาความสงบเทศบาลเมืองลพบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าหิน ได้กำชับผู้ประกอบการค้า ให้ช่วยกันรักษาความสะอาด รวมทั้งความเป็นระเบียบของแผงค้า หากพบจะมีการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่า ได้กำหนดจัดโครงการเทศบาลพบประชาชน โดยเริ่มครั้งแรกในวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ณ โดมอเนกประสงค์ ด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี โดยพบกับการบริการด้านต่างๆของเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ออกบริการแก่ประชาชน และพิเศษสุดพบกับการจับสลากสิ่งของอุปโภคบริโภค ซึ่งในปีนี้มีมากกว่า 1,400 ชุด ไว้บริการแก่ประชาชน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 โรงเรียนได้รายงาน ได้เตรียมกิจกรรมการแสดงของนักเรียน การแสดงผลงานทางวิชาการ การบริการอาหาร เครื่องดื่ม ไว้บริการแก่ประชาชนที่มาร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชนในวันที่ 9 สิงหาคม 2566 ด้วยค่ะ ศาลจังหวัดลพบุรีจัดงานวันรพีประจำปี 2566 เพื่อน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดาแห่งกฎหมายไทย โดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบให้ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมคณะเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ ที่บริเวณด้านหน้าอาคารศาลจังหวัดลพบุรี นางจันกระเพาะต่อสุวรรณ สินทวถาวร ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลพบุรี นำคณะผู้พิพากษาหัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนนักกฎหมายหน่วยงานต่างๆ ร่วมจัดพิธีสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศล และเทิดพระเกียรติ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ เนื่องในวันรพีประจำปี 2566 โดยโอกาสนี้นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มอบหมายให้นายนิทัศน์ต้นจันทร์ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการปฏิรูประบบการศาลไทย และก่อตั้งโรงเรียนกฎหมายขึ้น ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของนักกฎหมายที่ดี ทรงจัดการแก้ไขและวางระเบียบการในกระทรวงให้ดียิ่งขึ้น เช่น ทรงแก้ไขระเบียบการของหอทะเบียนที่ดินทั่วพระราชอาณาจักร ทรงทำนุบำรุงการเกษตร โดยเฉพาะเรื่องการชลประทานและการทดน้ำ พระองค์ได้ทรงปฏิบัติราชการสำคัญ อันเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างยิ่ง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2462 ทรงพระประชวรด้วยวัณโรคที่พระวักกะ จึงได้ทรงไปรักษาพระองค์ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส และในวันที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 ได้ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อพระชนมายุเพียง 47 พรรษา จากการที่ได้ทรงทุ่มเทพระวรกาย ศึกษาวิชาการทางกฎหมาย และทรงทำให้ระบบกฎหมายและศาลยุติธรรมของประเทศไทยเจริญก้าวหน้า ทัดเทียมกับอารยประเทศทั้งปวงนี้เอง ทำให้ประชาชนต่างขนานพระนามว่าพระบิดาแห่งกฎหมายไทย และกำหนดให้วันที่ 7 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของพระองค์ เป็นวันรพี เพื่อให้นักกฎหมายได้มีโอกาสแสดงความระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ด้วยการวางพวงมาลาและบำเพ็ญกุศลร่วมกัน ตลอดจนการจัดกิจกรรมทางกฎหมาย เพื่อเผยแพร่วิชาการกฎหมายให้กว้างขวางสู่ประชาชน สมดังพระประสงค์ที่ต้องการให้นักกฎหมายมีบทบาทในการพัฒนาประเทศ โดยพัฒนากฎหมายให้ก้าวหน้า เหมาะสมแก่สภาพสังคมที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย และใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ประชาชนจนถึงปัจจุบันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ